Guess it's time to get up, buddy.
Yeah! Take this! Fire Spark! We did it! A shiny reward. Nice work, Ginger!
Uh-oh. Back! Time for some chill magic. Frost Art! We did it! Check out this loot! Best day ever!
เบลเบลพลิกอย่าให้มันได้ยินเงี้ยว พร้อมนะไป
เฮ้ยเอาเมียข้าอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เบาๆนะเจ้าแมว เราต้องผ่านเขาไปให้
ได้มาไปโอ้ยเมียว
ชนะแล้ว ไปต่อกันเถอะเมียว
พร้อมนะเจ้าสิงโตยักษ์ กระรอกรับนี่ไปสายฟ้า เราดูได้แล้ว level up
รับดาบศักดิ์สิทธิ์นี่เถิดเจ้าคือฮีโร่ของอาณาจักรเรา
โอ้ ขอบใจนะฮีโร่
ตัวน้อยเย่ไปพัทยาภัยกันเถอะ
We found it, buddy! Full sail!
ของกันได้ยินข่าวพวกโจรสลัดไหม เห็นเรือประหลาดแถวเชิงผาที่ตะวันตกระวังตัวด้วยนะ
มาเถอะเจ้าพวกหัวขโมย นี่เราปลอดภัยแล้วทุกคน ขอบใจมาก เจ้าหนูนักดาบ
อารับนี่ไป ไฟฟีนิกซ์ ดัช จบสักที
พร้อมไหม เจ้าส้ม เมี่ยว งั้นลุย เทหน้าเลยเจ้าหัวหน้าออฟดาบเพลิงสวรรค์เมี่ยวเราเราชนะแล้ว ออกไป ไป เราตบเรื่องนี้ให้ได้
Stay quiet, Whisker. We're almost to the gate.
Keep your head down, little ones.
There it is! The wizard's tower. Time to move.
ผ่านเอาเวทมนต์นั้นซะพ่อมด
ได้เวลาแล้ว ไปกันเถอะ เพื่อนเหมียว ดาบในตำนาน มาหาฉันสิ เจ้ากล้าเหยียบขึ้นมาถึงที่นี่
เอาเด็กน้อย มันเตรียมพบจุดจบของเจ้า Here goes nothing.
Stop it! Tear them apart!
Come on, partner. That's two down. Now it's just you, old man.
ไปกันเถอะเจ้าลูกพีช
ไม่มีเด็กคนไหนหยุดข้าได้
มองดูนี่สิ
สายฟ้าแห่งความมืด
ดาบแห่งตำนาน ปิดฉาก
ไม่
เราทำได้แล้วเจ้าลูกพีชเหมียว